สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Excalibur นะครับอ่าวันนี้ผมก็มาเจอพีคอีกแล้วครับผมผมวันนี้ผมก็จะมาสอน trick นะครับ การเปิดเซิร์ฟ Minecraft แบบง่ายๆครับง่ายนิดเดียว ง่าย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 มาก ขั้นแรกนะครับ คุณก็เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมา อย่า แล้วก็คุณก็เข้าไปที่ Google แล้วคุณก็พิมพ์ว่า Minecraft ให้เลือกโฟลเดอร์แรก Minecraft อ่ะ ลืมลืมลืมก่อนที่จะเอ่อเข้ามาในนี้อ่าให้โหลด Hamachi ก่อนนะครับ นี่ Hamachi จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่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  Hamachi อ๋ออยู่ในไมค์เองมาช่างมันเถอะอ่า โหลดมามันก็หน้าตาแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ อ่า แล้วก็เข้า มาเหมือนเดิม กดพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้ครับดาวน์โหลด แล้วมันก็จะขึ้นเอ่อให้คุณดาวน์โหลด อันนี้คือดาวน์โหลดเอ่อตัว Minecraft แล้วก็ให้คุณเลื่อนลงมา แล้วก็มันจะมีคำว่า Minecraft for เอ้ย <laughs> Multiplayer Server ให้คุณคลิกเข้าไปในนี้ครับ Minecraft Server คลิกครับ อ่า อันนี้ก็ผมโหลดตั้งไว้แล้ว เอ้ย โหลด โหลดมีอยู่แล้วอ่ะ ก็อันนี้ อันนี้แค่มาสอน trick yeah อ่า ก็รอ แล้วก็ให้นี้ อ่า คุณก็ไปเซฟที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ กดเซฟครับ เริ่มดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วครับ ให้คุณ อ่า แม่งไม่ต้องเปิดโฟลเดอร์ คุณกากบาท แล้วคุณก็มันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ คุณก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ อ่า พิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยว my m minecraft egs เอ้ย egs Minecraft Excalibur Gamer Studio ไงแม่ อ่า ให้คุณก็ลากเข้าไปในนี้ ตุ๊ด เข้าให้ แล้วคุณก็คลิกเข้าไปครับ รอครับ รอ ให้มันขึ้นคำว่า done นะครับ done ไข่ดัน เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด พูดผิด ช่างมัน อ่า นี่ครับ พออย่างนี้ก็ยุบมา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เอ้ย ใครทักช่างไม่ไม่ อ่า แล้วก็คุณก็มานี้ครับ มันก็จะมีคำว่าเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้คุณคลิกเข้าไปครับ อ่า หรือถ้าใครเปิดไม่ได้ คุณก็มาที่ Notepad อ่า อ่า ให้คุณลากเข้ามาครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม แต่ มันไม่มีเท่านั้นครับ คุณต้องปรับครับผม อันนี้ก็คือ allow nether ก็คือนรกนะครับ คุณจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็คือ แบบเวลาคุณไปโหลดแมปมา แล้วก็เวลาคุณแบบว่า นี่ครับ มันจะมีอันนี้อยู่ นี่ก็คือโลกโลกเก่าครับ โลกที่เออมันให้มา เออเออเออประมาณนั้น อ่า แล้วก็เวลาคุณโหลด map มาคุณก็ใส่เลข map ของคุณไป ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ชื่อ map อะนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ อ่า อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย พี่หลอก อ่า นี่ครับ Max Player เซิร์ฟคุณคุณจะรับได้กี่คนนะครับ คุณก็ปรับตรงนี้ครับ เช่น อ่า ยี่สิบก็พอครับ แล้วก็เอ่อ game mode ตรงนี้ช่างช่างแม่ง อ่า แล้วก็ online mode ครับผม ตรงนี้ให้ปรับเป็น False นะครับผม F A L ใช่ไหมวะ S D เออ เนี่ยครับ เพราะถ้าไม่ปรับ ไอ ดี แท้จะเล่นได้อย่างเดียวครับ อันนี้ก็ ไอ ดี ไม่มี ไอ ดี ก็เล่นได้ครับ แล้วก็มีอีกไหมวะ ไม่มีแล้ว อืม อืม โอเคครับ แล้วก็คุณก็ไฟแล้วก็ save ครับผม save แล้วก็กากบาทครับ แล้วก็เวลาคุณเอออยากให้อยากให้เพื่อนแบบว่าเข้ามาในเซิร์ฟคุณ คุณก็กด Hamachi ครับผม แล้วก็ Network ครับ แล้วก็นี้ครับ Create a new network ก็คือการสร้างอ่า network ไอ ดี ของผมก็จะเป็นอ่า h he mem นะครับ ไอ ดี ก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่า ก็กดเข้าไปครับ มันก็จะมีคำว่า he mem ขึ้นมาครับ อ่า แล้วเวลาใครจะมาเข้าอะก็ ก็ต้องใส่ ไอ พี ไปให้ใช่ไหมแล้วก็ต้องบอกเพื่อนด้วยว่า Hamachi อะ ไอ ดี ของคุณอะคืออะไร แล้วก็ pass แล้วก็พอเพื่อนเขาถาม ไอ พี มาให้คุณกดตรงนี้ครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 คลิกขวาครับ แล้วก็ copy เอ่อ นี่ครับ อ่า ลองมาดู คลิกขวาแล้วกด paste แมงอ่า นี่ก็คือ ไอ ดี ของ Minecraft Serve เรา yeah อ่า ลองดู ลองดูถ้าไม่เชื่อ อืมอืมอืมแล้วก็ นี่การเปิดเซิร์ฟครับ เปิดครับ เฮ้ย อันเก่ายังไม่ปิดเลย ช่างมัน อ่า แล้วก็รอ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  แล้วก็คุณก็ไปเปิด Minecraft ตั้งรอไว้ ได้เลย เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ว่าคุณไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีนี่ครับ หนึ่งจุดสามจุดสอง ไม่ต้องตกใจครับผม หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ก็เล่นได้ครับผม อ่า เปิดเซิร์ฟ แล้วมีคำว่า done นะผม แล้วก็เล่นได้เลย นี่ Excalibur Enter เอ้ย เออ Enter เข้าไป ช่างมา เล่นหลายคนครับ อ่า นี่ก็เซิร์ฟผม แล้วก็คุณก็ เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ครับ ตุ๊ด อ่า นี่คุณก็ใส่อะไรก็ได้ครับ อ่า นี่ก็ T R I C K T แล้วก็ตุ๊ดเข้าให้ ก็ตกลง อย่า นี่ เข้ารวมเซิร์ฟเวอร์ เป็นไงครับ ง่ายปะ ง่ายไหมง่ายไหมโอ้ เด็กอนุบาลยังทำได้เลย อ่า แล้วก็ใครแบบว่าไม่เข้าใจอะไรก็ add มาทาง Skype พูดคุยทาง Skype หรือว่า Facebook ที่ผมให้ใน YouTube นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วเนาะ อ่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ